เรื่องมันมีอยู่ว่า การที่ผมไปเจอผีเปรต ครั้งแรก จะจะจังจัง คือครั้งที่ผมไปบวชหน้าไฟตอนยายเสีย ตอนนั้น มันเป็นตกค่ำวันหนึ่ง ที่หลังจากเผาศพยายไปเรียบร้อย ผมก็ได้นอนที่กุฏิ พระ เจ้าอาวาส ให้ผมไปนอนในห้องห้องหนึ่ง ที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นห้องใคร ผมก็เดิน เดิน เดิน เดินไปเว้ย เปิดประตูเข้าไป เฮีย ผมวิ่งเลยเฮียวิ่งเลย อะไรวะเนี่ย เรียกลูกพี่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 เรียกลูกพี่มาอะไรอะไรพากันมาดูลูกพี่ ดู มันเป็นผ้าดิบผ้าขาวผ้าห่อศพอะ ที่มันมีศพอยู่ข้างล่างนั้นอะที่มันโดนคุมไว้อะ เฮ้ย แล้วมันคือศพใคร ยังไงอะไรยังไงทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วผมจะนอนยังไงอะไรยังไง หลวงพี่ตัดสินใจเดินเข้าไป ผมบอกว่าอย่า หลวงพี่บอกว่า เอาไหมล่ะใจใจไหมล่ะ นาทีนั้นล่ะครับ มีเสียงดังตุ๊บ ตุ๊บ อยู่ที่ข้างหลัง สองคนผมกับหลวงพี่หันหน้าควับเข้าไปเย็ดเข้ มันเป็นเงาดำสูงเท่าต้นตาลเหมือนที่เขาพูดกันเลยเว้ย เป็นเงาดำเว้ยสูงเท่าต้นตาลเว้ย ผีเปรตเว้ย จะจะ จังจัง สองคนผมวิ่งเข้าไปในห้องปิดประตูกึบ เหลือผมกับหลวงพี่แล้วก็ศพที่อยู่ ข้างๆที่โดนห่มไว้ หลวงพี่เอาไง เราออกไปเราก็เจอเปรตนะเว้ย แต่เราอยู่นี่เราก็อยู่กับผีนะเว้ย หลวงพี่ตัดสินใจ ดึงผ้าห่อศพตรงนั้นอะ3 2 1ดึง สัตว์ ไม่ใช่ผี มันเป็นจานถ้วยจานที่เรียงกันไว้เว้ย แต่รูปร่างมันเหมือนคนเว้ยเฮียแล้วใครมาเรียงไว้ตรงนี้ตรงกลางตรงที่คนจะนอนเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย กูนี่ใจหล่นใจหายใจคว่ำ อย่าหาทำอีนะอีพวกแม่ออกอะทั้งหลายแหล่น่ะมึงอย่าหาทำเอาจานไปเรียงเรียงเรียงไว้เหมือนตัวคนน่ะแล้วเอาผ้าขาวห่มไว้น่ะมึงบ้าหรือเปล่า โอ้อีบ้า นั่นคือเปรตตัวแรกที่ผมเจอเว้ย ตัวที่สอง คือตอนที่ผม ทำงานกับพวกไอวาน ที่ผมไปเชียงใหม่ เขาล่อให้ผมไปสถานที่หนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นมันคืออะไรเว้ย พอเขาพาไปเสร็จปุ๊บบรรยากาศแม่งหลอน หลอนมาก ลงไปดู มีศาลเจ้าพ่อปู่อะไรก็ไม่รู้ เลย แล้วก็มีศาลาเต็มไปหมดเลยเป็นศาลาคนนั่งอะเต็มมันไม่น่านั่งเลยอะศาลาคือมันแบบ มันวังเวงมันวังเวงมาก แล้วพวกพี่วานก็ท้าผมว่า แน่จริง เดินไปที่ศาลานั่นหน่อย ผมก็เดินไปเว้ย ติดกล้องโกโปรไป ถือไฟฉายไปเดินไปเว้ยเดินไปที่ศาลาตรงนั้นน่ะที่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆบางอย่างในศาลาตรงนั้น ผมเดินไป เดิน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 ก้มหน้าก้มตาเดินแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังโอ้ยตรงนี้คน ตรงนี้นะโอ้โหทางมันเป็นอย่างนี้นะทางมันเป็นอย่างนั้นนะบรรยากาศคือมันมีต้นไม้สูงเต็มไปหมดเลยต้นไม้สูง แล้วก็มีศาลาสีขาวเรียงกัน เป็น10เลย ในบริเวณนั้นแล้วก็มีใบไม้แห้งตรงพื้นน่ะ เต็มไปหมด เราเดินเราจะดังเสียงกลับ กลับ กลับ กลับเว้ย แล้วผมก็เดินมาถึงตรงศาลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สัตว์ ศาลาหาย ผมตะโกนพี่ ศาลาหาย ศาลาหาย พวกนั้นก็ส่องกล้องไปส่องไฟฉายไปเฮ้ยมันหายจริง คนถ่ายด้วยก็หายเว้ยก็เห็นว่ามันหายเว้ยผมเดินมาถึงแล้วอะแต่ศาลามันวาร์ปอะ ทั้งสองคนพี่ชาร์ปกับไอวาน บอกว่าเฮ้ยศาลาหายจริงเห็นพร้อมกันเลย ว่ามันผมเดินไปถึงแล้วอะพอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ มันหายเว้ย จนผมเดินต่อไปเว้ย ส่องไฟฉายอ๋อเจอแล้วมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ไกลไปอีกเว้ยเหมือนมันวาร์ปไปอะ ผมก็เดินไปที่มันตรงไกลๆเว้ยเดินไป เอาวะใจกูก็ตึบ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  ใจเต้นมาก เดินไป พอจะถึงศาลาเท่านั้นแหละ รู้สึกใจไม่กล้าเว้ย ก็เลยส่องไฟฉายอะ ไปรอบๆเว้ย เพราะว่าบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนจากที่ร้อนๆมันเริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้นยิ่งเข้าใกล้ศาลานั้นยิ่งเย็นขึ้นเว้ย ผมก็เลยส่องไฟฉายไปที่ป่า ข้างหลังศาลา โอ้ my god สิ่งที่ผมเห็นมันคือ ขาคนที่ใหญ่ มากและยาวมาก ผมแหงนขึ้นไป เฮีย กูวิ่งเลยครับ ใครดูคลิปนี้บ้างมันมีในคลิปด้วย ผมวิ่งเลย สองคนนั่นคืออะไรนิ้ววิ่งอะไรวิ่งอะไรผมวิ่งแล้วผมก็ดึงไปที่รถนะไปดึงประตูรถเปิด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  ผมบังคับให้เขาเปิดประตูรถนะแล้วก็ปิดประตูรถปุ๊บเข้าไป ออกไปเลยพี่ออกไปเลยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เสร็จปุ๊บ ถึงบ้านพี่ชับเอ้ยถึงบ้านพี่ชินปุ๊บปุ๊บ ผมนอนตื่นเช้ามาผมไข้แตกเลยครับ อันนี้เรื่องจริงไข้แตกเลย ถ้าใครไม่เชื่อไปดูคลิปใน YouTube มันมีตั้งแต่ต้นจนจบเลยเรื่องตรงนี้น่ะที่เห็นเปรตในขอนแก่นน่ะ ไข้แตกครับ นอนซมเลย นี่แหละคือและเปรตที่ผมเห็นผมได้วาดรูปมันด้วยมันมีคลิปวาดรูปและผมวางรูปไว้ที่ห้องผมผมตั้งกล้องว่าจะมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า และสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเห็นก็คือ รูปแม่งขยับได้ว่ะ ทั้งที่ ไม่ได้มีอะไรพัดไม่ได้มีอะไรขยับมัน เต็มสองตากล้องจับได้ด้วย ใครยังไม่เคยดูไปดูคลิป ในช่องผมคลิปวาดรูปเปรต คุณจะเห็นเลยว่ามันขยับ และสิ่งที่ผมเห็นเปรต ในวันนั้น แวบแรกที่ผมเห็นผมคิดว่ามันอะ อุ้มบาตรเว้ย ผมคิดว่ามันอุ้มบาตรแต่ที่ไหนได้มาคิดดีๆเฮ้ย มันไม่ค่อยเหมือนบาตรว่ะ มันเหมือนหม้อผีไหผีอะ มันอุ้มไหผีเว้ย มันเป็นเปรตที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรผมเว้ย มีหน้าแหละแม่งถึงตามยันเงาอะ ไปไหนแม่งก็ตามอะ รู้สึกว่ามีคนตามตลอดเวลา และเปรต ตัวสุดท้ายที่ผมประสบพบเจอ มันคือเปรต ในพิธีชิงเปรตที่อุบลแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู มันจะมีแท่งไม้สูงๆแท่งหนึ่งที่เขาตั้งไว้ขึ้นไปสูงๆแล้วมันก็จะมีพวกขนมอะไรต่างๆของเซ่นไหว้ต่างๆอยู่บนยอดไม้ แล้วก็จะมีคนที่แปลกประหลาดดำๆมีกล้ามใหญ่ๆหน่อย ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปกินแบบ กิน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 แล้วก็โยนของลงมาให้คนข้างล่างอ่ะคนข้างล่างก็จะรับของอ่ะ เหมือนผีตายหิวอ่ะเขาจะนึกภาพออกปะเหมือนผีที่มันหิวโหยกันอ่ะ คนก็แย่งอาหารอะไรกัน เสาต้นนั้นผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคือเสาเดียวหลักเดียวสูงขึ้นไปแล้วก็จะมีแท่งสี่เหลี่ยมที่เอาไว้ใส่เครื่องเซ่นไหว้แล้วก็จะมีสายสิญจน์อะ ผูก เป็นเชือกโยงผูกลงมา เป็นสโลปลงมาเว้ย สิ่งที่เกิดขึ้น มันมีเสียง ในพิธีเว้ย ซึ่งทุกคนงงว่ามันคือเสียงอะไร แต่ คนชาวบ้านในอุบล แม่งยกมือไหว้กันแบบเนี้ย สาธุสาธุมึงสาธุใช่อะไรเสียงเปรตเขาไม่ได้มีไว้ไหว้ สิ่งที่ควรไหว้คือพระเว้ยไม่ใช่เปรตเว้ย งงกันป่ะเปรตมันคือสัตว์ต่ำช้ามันคือสัตว์นรกจะไปไหว้มันทำไมยิ่งไหว้มันยิ่งมีพลังเว้ย แต่คนชาวบ้านเลือกที่จะไหว้มันเลือกที่จะเลี้ยงดูมัน เอาอาหารเอาอะไรไปให้มันเว้ยมันก็วีดอยู่นะ สิ่งที่ควรไหว้มันควรเป็นพระป่ะ ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีไม่ใช่เปรตไม่ใช่ผีนรกแบบเนี้ย ยิ่งไหว้มันมันยิ่งมีพลังอ่ะ และพิธีนี้ มันก็มีในทุกๆปีเว้ย เนี่ย มีคอมเมนต์ดูอยู่มันมีในหนังสี่แพร่งใช่หนังสี่แพร่งเอาเรื่องจริงมาทำนะเว้ยเชื่อป่ะ มันมีอย่างนี้จริงๆเว้ย นี่แหละคือผีเปรตทั้ง4ตัวที่เคยเห็นในประสบพบเจอในชีวิตจริงของผมนะทุกคน จบไปแล้วกับการ ประสบการณ์เห็นผีเปรต โอ้ my god ผ่านไป13นาทีอีกแล้วเป็นเลขอาถรรพ์อีกแล้ว เมื่อวานก็13นาทีวันนี้ก็13นาทีเว้ยเฮ้ย โอ้ my god